เราคือนักตกปลา
ไอ้ใส่คันกูด้วย ยี่ห้าปอนด์
ออกเดินทางไปตามสายธารา แสงแดดร้อนหรือสายฝนมา ไม่มีทางหยุดพวกเราได้หรอกนะ เดินทางไปไม่ต้องกังวล กับคันเบ็ดคู่ใจไม่เคยสับสน มองไปไกลสุดเส้นขอบฟ้าหมายปลาใหม่ๆยังรอพวกเราเสมอพวกเราคือนักตกปลา ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่นเหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่ Oh yeah นายมะเหมี่ยวสี
โอ้ยสัตว์เอ้ย
Oh yeah ไปกับนายมะเหมี่ยวสี ปลาในปลา
ไอ้ใส่คันกูด้วย ยี่ห้าปอนด์ อย่าหัดมาก ประคองอยู่ก่อน ชิบหายแล้ว
พวกเราคือนักตกปลา ออกเดินทางไปตามสายธารา
ใจเย็น
แสงแดดร้อนหรือสายฝนมา ไม่มีทางหยุด
หาย
พวกเราได้หรอกนะ
ซื้อเอ็นมาแล้วอยู่ไหนยังไม่รู้ไม่ได้เอาขึ้นรถมา อันนี้เอ็นเก่าด้วยใจเย็นยี่สิบห้าปอนด์ <laughs> อย่า ค่อยๆค่อยๆก่อน เดี๋ยวขาด เฮ้ยแม่งสักเลือกคันกินอีกไอ้เลว ไม่ติดต่อก็โอเคแล้ววะ
ลงน้ำนี่ปลาปลาแดก
เออเออมามาโดดโดด ไอตัวไอตัวนู้นวิ่งหนีละ นี่ ไม่โดดมั้ย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับตอนนี้ <laughs> กูมีลุ้นมากเลยฮะเออ ปลานี่ใหญ่ด้วยสายสายก็เล็ก เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ พลช้อนพลช้อนเฮ้ยติดอันนี้วะ
มันแค่ยี่สิบห้าเองไงเรื่องเรื่อง
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆจะจะจะ สักแดกตัวถูกด้วย เฮ้ยตัวเล็กมั้ง
โอ้ยสวาย
ตัวไม่ใหญ่ป่ะ อุ้ยสัตว์ นี่ฮะชันนูน
ไปอยู่กลางเลย มันหนีสวายมันเจอสวายอีกเหรอ
<laughs> หนีสวายเจ้าพระยามาครับ มาเจอสวายเขื่อน มาแล้วนี่ ลงไปถ่ายน้ำเลยสัตว์ <laughs> กูร้อนแล้วร้อนตีน ไหนละ ใจเย็นนะ เฮ้ยตัวเล็กโห
กำลังเทืองกำลัง
สามโลสองสามโลเอง สามโล รอดตายเฮ้ย
น้ำปลาไปปะเนี่ย น้ำปลาไปปะเนี่ย
กูว่าเดี๋ยวหลุด
ปล่อยมันมาย้อน
ย้อนย้อนเออ มาแล้วโซฟี่
ไม่ไม่นับ
กับข้าวกับข้าว
กับข้าวต้มเค็ม ไหนครับกับข้าวกูได้อีกแล้วจะถ่ายไหมตัวนี้
ฮะ
จะถ่ายรูปคู่ไหมครับมา
ไม่ไม่ไม่
ตัวเล็กอ่ะ
เยอะแล้วสวายได้เยอะแล้ว
ช้างเปล่าช้างเปล่า
อัง
ช่างนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราที่ช่างหน่อยครับ ตัวน่าจะสามโลถึงสี่โลเนี่ย ผูกหางครับผูกหาง
หางหางแล้วไม่ง้อยเหงื่อ
<laughs> ผูกหลวมด้วยนี่
เฮ้ย ทอดก็ยังดีนะพี่
ฮะ
เอาเก็บไว้ทอดเถอะ
<laughs> ผูกหลวมด้วย กลัวตายเหรอ เฮ้ยอะไรวะ หลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว
เก็บไว้ทอดเถอะพี่
ไอ้อยู่ในน้ำ
ปล่อยมันลงน้ำลึกไป
ตัวตามเว้ย โอ้ที่ช่างนั่นเอง
สายตั้งสิบเมตร
ไอ้ปล่อยลึกมากไม่ดีเดี๋ยวติดตัวอื่น
น่าจะสามสี่โล
เชือกออกมาตั้งเยอะเลยเชือกเหลือเยอะ
<laughs>
มีโอกาสผูกได้อีกหลายตัว
ไม่เอาดิต้องเอาปลาอื่นเราต้องยี่สกแล้วตอนนี้
เออเหลือยี่สิบ
ปลากาได้แล้วปลาสวายได้แล้ว ชะโดก็ได้
ยี่สิบสักเจ็ดสักแปด
ชะโดได้อายเลยตัวเพียบเลยลูก
ปลาปลาปลา ปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่อปลาเหยื่อ
เหยื่อคน
<laughs> เอาครับดูกันต่อไปครับ ปลาซิวเปล่า
มันใกล้ๆเลย
เฮ้ยคันนี้ คันนี้สู้ได้ไอ้สัตว์หลุดอีกอะ
เออ
อะไรอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ย เขาฝังเปล่าเขาฝังเปล่า
อะไรลงน้ำสองที
ใช่ไม่ได้ตีไก่
มาสัมภาษณ์หน่อยครับ ทำหลุดอยู่คนเดียวเลยครับตอนนี้
<laughs>
สามตัวแล้ว
ถูกต้อง
รักบอกเลยไอ้ไอ้ผมจัดการเองแล้ว
เองเลย
ไอ้รักว่าทีเดียวได้เลยนี่หว่า
แน่นอน โธ่ เราไม่ดังด้วย
พี่คุย
โธ่พี่คุยจะได้ตัวดิ พี่คุยจะได้ตัวนะครับ
มีดอะมีดมีดมีด
โทฟี่โทฟี่สิบโลครับเป้าหมายสิบโล
ได้
ตัวเล็กเราปล่อยไปหมด
ได้
ปล่อยลงท้อง
เนี่ยปากกาเนี่ยไว้น้ำลึกไม่เป็นไร
อืม
อืม
ครับผมตอนนี้
แดดเดียวแดดเดียว
แดดเดียวครับ
จะไม่มีแดดแล้วเนี่ย
แดดจะหมดแล้วครับตอนนี้ อีกครึ่งชั่วโมง อาหารครับลูกสะโดนะฮะ ต้องกินนะครับเพราะตอนนี้ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ มีแต่ข้าวมาอย่างเดียวเลยเนี่ย ข้าวแบบ เครื่องปรุงใช่ไหม
แดดเดียวปลาช่อนเหมือนได้ปลาช่อนแดดเดียวอ่ะ
พอดีสะโดมันเข้าอ่ะมันควรปลาไง ตีอย่าปลอมไล่แม่งเลย
ไล่มาได้แค่นี้
<laughs> ถุงใหญ่ฮะได้มาแค่หน่อยเดียว ก็เอามาทำกินกันครับถ้าไม่กินก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วครับตอนนี้ มีปลาสวายกับปลากาฮะ คืนนี้น่าจะทำปลาสวายนะ
ทำปลาสวายปากกาน่าจะยังอยู่รอด
อืม ไม่ต้องดูตอนเย็นนี่อีกที จะมีข้าวกินหรือเปล่า เดี๋ยวไส้นี่ทิ้งข้างบนนะ ลงล่างไม่ได้เดี๋ยวสะโดแม่งเข้า
อืม
นี่นะครับเป็นไง ไส้ปลาพวกอะไรเงี้ยเราจะทิ้งข้างบน กันสะโดเข้าครับเมื่อกี้มันเข้ามาทิ้งปลากระจายหมดเลย
เดี๋ยวใส่ถุงไว้โยนในป่า
ในอากาศเย็นนี้ครับ เท่าไหร่ละ สี่โมงเย็นครับ แดดเปรี้ยงๆอยู่เลยอ่ะ ปลาก็กินนะไม่ใช่ไม่กินมันก็กินนะ แต่เอาขึ้นไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปดูนี่ครับ ปากกาฮะ ตัวใหญ่มาก ถ้าตัวใหญ่อย่างงี้มันจะไปทำอะไรกินวะ
ตัวอร่อยน้ำยา
มันใหญ่เกินน่ะ
นี่อร่อย
เกินหม้อไง
อร่อย
ตัวไซส์หกโลอะหกโลสอง เหมือนแบบไม่พอเจออย่างงี้แม่งไม่รู้จะทำอะไรกินเลยอะ ลูกสโลดีกว่าวันนี้
นี่เลยเมนูเด็ดเลย
กับแก้มครับมีอย่างเดียว <laughs> น่าจะอร่อยกว่าสวาย ไปครับเดี๋ยวค่อยติดตามต่อไปครับจะได้เพิ่มหรือเปล่า เขาสวยมากเลยนะ
วนกับคันเบ็ดคู่ใจไม่เคยสับสนมองไปไกลสุดแสงขอบฟ้าลายปลาใหม่ๆยังรอพวกเราเสมอพวกเราคือนักตกปลาท่องเที่ยว